มา เอาเลย แกมีแกนกลางเพื่ออะไรอ่ะ แกลืมเหรอว่าแกใช้ได้ งั้นเผาหน้าแกไปเลย แต่ฉันก็มีหน้ากากเหมือนกันแหละ ฉันไม่น่าหลอกให้แกใช้เลย มัน มันคงจะไม่สนุกขึ้นอ่ะนะ แต่ฉันก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับแกมากหรอก เออ มา ฮ่าฮ่าฉันก็เก่งกว่าแกเยอะแหละ แล้วทำไม แกถึงทำให้ฉันสู้อย่างนี้ล่ะ เออ แต่ฉันก็ลืมไปเหมือนกันแหละ ว่าฉันมีน้ำกรดด้วย แกคงจะแพ้น้ำกรดมาก น้ำกรดมากเลยสินะ เออ ก็ใช่ไง ทำไม ฉัน ฉันคงจะต้องใช้ของหนักกับแกแล้ว น้ำกรด อ้า แค่ตัวตัวอะไรก็ไม่ไหวเหรอ ไปสู้กัน เฮ้ย แกทำเพื่อนครั้งข้าจืดตาฉันดูดซับลำแสงอันกระจอกของแกได้ ฉันนี่แหละโหดที่สุด ใช่ นายโหดมาก อ่ะ ตัดมาที่พวกปากนี้มั่ง แกทำอะไรก็ได้บ้าง ฉันก็จะสู้ไง มา จืดเฮ้ย เฮ้ย ตาย ตาย ไปซะ แต่ฉันก็ต้องตอบโต้กลับมั้งแหละ โอ้ย ฉันจะเผาหน้าแก จู เออ จู ฉันก็มีโล่ แต่โล่ฉันหายไปไหนก็ไม่รู้ จืดตืด จืด จืดปัง บุกแกก็โหดกันนะเนี่ย ฉันยังไม่ได้โจมตีฐานทัพเลย เฮ้ย แก ก่อนที่แกจะโจมตีฐานทัพ แกต้องผ่านด่านทั้งหมดไปให้ได้สักก่อน นั่นเหรอ งั้นแกมาตัวตัวกับข้าไหมล่ะ มาดิ ได้เลย อืม แกเนี่ยนะ ชอบเล่นกับความรู้สึกคนอื่นจริงๆ